เขาเรียกอะไรนะผักอีติ้ว
เออผักติ้วอ่ะนี่ผักติ้วอืม
ไหนผักติ้ว
ก็นู่นไกลๆเองนั่นเองก็เก็บผักติ้วด้วย
อ๋ออันนี้จะเอาไปกินลาบเห็ดผักติ้วด้วยบอกอ๋อเดี๋ยวเก็บ
โอ้โอ้นี่อร่อยนี่ผักติ้วนี่เออนี่ไอ้เก็บผักติ้วด้วยหนูยอดมันสวยๆจน
อ๋อเออเดี๋ยวเก็บงั้นเก็บผักอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนิดนึง
เออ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 
เก็บผักติ้วดีกว่า
อืม
เพราะว่าผักติ้วมันก็กินกับลาบเนาะ
อืมอืมผักติ้วอร่อยเด้อผักติ้วผักบ้านเราเออ
สูงจน
เออเองก็เออ ใกล้ๆต้นนั้นมันจะมียอดอ่อนๆเออเอออืม
นี่
อืมอืม
เอาไปกินกับลาบลาบเห็ด
อืมอืม ดีดีนะมาผักนี่ผักบ้านเราริมรั้วด้วยอุ้ยเป็นภาพที่สวยงามมาก
อ๋อ เป็นภาพที่สวยงามมากดูดูครับ
เออเออนี่นี่นี่ยอด
มีเจดีด้วยนี่
มีเจดีด้วยมีดีเจด้วย
<laughs> ผักผักนี่อยู่ติดกับเจดี
เจดีอืมให้ตาให้ตาดูแล
เออ
อืม
ไม่ได้มาขโมยของวัดนะไม่ไม่ใช่ของวัดนะของของน้าแต่บ้านน้าเขาติดเขตวัด
ของน้าแต่บ้านติดกับวัดอืม
อืมแต่น้าเขาอยู่ติดเขตวัด
อืม อืม
ดู
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อยก็พอกินอยู่ขอบคุณค่ะ
อืม อืม
ไป
เอ็งสะอาดเลยมอนี่
อุ้ยผัก น้าเขาเรียกผักอะไรนี่
ผัก ผัก
ผักไต้หวันบ่
มะตูมซาอุ
ฮะ
มามามาตูมซาอุ
มาตูมสะอุบ่
อืม
กินกับลาบเนาะ
อืมอืม
อร่อยมากเลยแต่ก่อน
อู้ อร่อยอร่อยสุดยอดเลยมาริวันเอ้ย
เออ อันนี้เอาพันธุ์มาจากไหน
เอาเอาพันธุ์จากลาวลาวที่เขามาปลูกเออมาขาย
ไม่ขายบ่
เออ
ไม่ใช่เอามาจากไต้หวันนี่
ไม่ใช่เขาลาวเขาเอามาขาย
บ่ อ๋อ มันไม่ค่อยสวยแล้วเนาะมันต้องตัดนะต้องตัดต้นออกเนี่ย
เออเออเออต้องตัดต้นออกต้องต้องเด็ดกิ่งตลอดแล้วมันก็แตกยอดมาใหม่สวยสวยเออ
เนี่ย เนี่ย
อืม
ต้องตัดออกนิดนึงเนี่ยไอ้ทางนี้สวยอยู่นี่
อืม อืม เออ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 
เออเนี่ยข้างบนเนี่ยเหมือนเขาตัดรอยตัดอ่ะ
เออเออรอยตัดนั่นแหละดูว่ารอยตัดมันจะออกดอกโอออกยอดใหม่แตกยอดใหม่สวยสวย
เออดู
แต่หน้าไม่ค่อยได้เก็บกินหรอกมาริวันเอ้ย
เบื่อแล้วบ่
เออเบื่อแล้ว เห็นผักนี่ทีไรคิดถึงเอง
ดูอะ ดูอะ
เออเองดีนะที่เองไม่ลืมผักบ้านเรา
อ๋อของของของแซ่บเนาะ
เออเออเองก็เก็บไปเยอะๆ
เนี่ยอันนี้สวยจนสองดอกเมื่อกี้อันนี้สวยสวย
อืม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 เออเห็นนะ
ผักก็อยู่ติดกับเจดี
เออ
<laughs> ผัก
ผัก
ผักกับเจดีก็อยู่ติดกัน <laughs> ผักกับกับกับดีเจ
อืม
ผักกับดีเจก็อยู่ติดกันเพราะว่ารั้วเขาเป็นรั้ววัดแต่ไม่ใช่ของวัดนะไม่ได้มาขโมยของวัดนะนี่ <laughs> ของน้าแต่ว่าที่ดินน้าเขาติดกับรั้ววัด
อืม
ไม่ไม่ได้มาขโมยของวัด
อืม
โอ้อันนี้สวยนี่
อืมอืมสวย แน่ๆเองเก็บเก็บผักไอ้ลำนี่พอง
คืออะไรผักอีหลำ
นี่ผักนี่ด้วยเองก็มาเก็บผักนี่ด้วย
โอ้อันนี้เดี๋ยวไปเก็บบ้านยายใจเยอะแยะเลย
เออ เออเองก็เก็บอู้มาบ้านเราผักไม่อึดไม่ยากจ้ะ <chuckles>